สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูชร ในการอ่านกลอนสอนคำนะคะ เด็กๆอ่านตามครูเลยนะคะ เต่านาตาดำ ตาคำไปเอา เต่านาสีเทา มีเงาดำดี โตมาดูเต่า โตเห่าทีที เกาขามานี ขอทีจะเอา มามาตาชู มาดูเจ้าเต่า ตาชูขำเบา นี่เต่าอะไร เต่านาสีเทา เราเรามาไว ดูเงาไกลไกล แลไปเข้าที ตาชูจะเอา เจ้าเต่าดูดี ตาชูได้ที เต่านี้เท่าไร ตาคำอำลา ขอพาเต่าไป เต่านาดีใจ ไปไวไม่ลา สวัสดีค่ะ